คันนี้ก็เป็น Benz เปิดประทุนคันที่ สี่สิบ ที่รีวิวนะ ขายดิบขายดี นะครับ สองล้านกว่าบาท ปี สิบสี่ สองจุดสองสอง ล้าน บาท รถใหม่เท่าไหร่ห้าล้าน นะครับ ตกลงมาเหลือ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบยังสมบูรณ์นะ เปิดประทุนสมบูรณ์ เครื่องเครื่องเกียร์ดีเลย นะครับ รถหน้าหลังเดิมหมดไง โอ้โห เดี๋ยววน ในศูนย์รถสัก รอบหนึ่ง นะครับ เปิดประทุนกลางสายกลางแสงแดด <laughs> เป็นไง โอ้โห ขับวนกันนิดนึง นะครับ รีบรีวิวรีบขับนะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าบ้า <laughs> เปิดประทุนกลางแสงแดด นะครับ จริงๆมันต้องรีวิวพัทยาเนอะ วิวสวยๆ นะครับ เดี๋ยวไว้มีตังค์ซื้อก่อนนะ จะไปเอาไปรีวิวที่นู่น คันนี้ของเฮียเขานะ เอาไปรีวิวไม่ได้หรอก <laughs> เดี๋ยวงานเข้า เดี๋ยวไปซื้อก่อน มีตังค์ซื้อเองก่อน หรือใครเบื่อแล้วจะมาให้ผ่อนต่อก็ได้นะ <laughs> ช่วงนี้ไม่มีรถขับ ขายเกลี้ยงเลย S ของ Escape ขายหมดเต็นท์เลยอ่ะ ไม่มีรถขับเลยตอนเนี้ย นะครับ ครับใครอยากหารถ ใครผ่อนรถเบื่อเบื่อ เอามาให้ผ่อนต่อได้นะครับ รับหมดนะ มินิ บี เอ็ม Benz อะไรอย่างเงี้ย รับหมด รถยุโรป ญี่ปุ่นก็รับนะครับ เอามาผ่อนต่อได้ ใครขี้เกียจผ่อนแล้วอยากจะเปลี่ยนคันอย่างเงี้ย เจ็ดสิบสองงวดผ่อนไปสัก สามสิบ สามสิบ งวดน่ะ อะไรอย่างเงี้ย เบื่อแล้วอยากเปลี่ยนรถเอามาเลย เดี๋ยวผม ผ่อนต่อให้หรือจะปิดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ บางคันก็ปิดไฟแนนซ์ได้ นะครับ นะ มาได้ ติดต่อมาได้อยู่แถวตลิ่งชัน เบอร์โทรตาม ที่ลงไว้นะ ศูนย์ หกหนึ่ง สองศูนย์สี่ ศูนย์เก้าสี่หก แอดไลน์มาได้ นะครับ นี่ยังไง ระบบเปิดประทุน ยังทำงานได้ดีนะครับ สบายใจหายห่วงเรา checking ให้หมดแล้ว รถเนี่ย complete ออกไปนะ ไม่ต้องห่วง นะครับ เบาะเบอะสวยเห็นไหม อ๋อ นะครับ มาได้นะ ไม่ค่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่หรอก เปิด ทุกวัน นะ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนช่วงนี้ อยากไปเที่ยวเหมือนกัน เดี๋ยวมีรถดีๆก่อน นะครับ ไงสวยไหมนะครับ มาเรื่อยๆครับ ปีละสอง มีปีละสี่ห้าคัน มาแป๊บเดียวอ่ะ มาจอดได้ ไม่ถึงเดือนอ่ะ สองอาทิตย์เดือนหนึ่งไปอ่ะ ลูกค้าซื้อไปละ มันหายากนะ ราคาไม่แพงอ่ะ แล้วรถสภาพดีหน้าหลังเดิมนะครับ มาได้นะ E สองร้อย Cabriolet ปีหนึ่งสี่นะครับ สองจุดสองสอง ล้าน จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ สำหรับคนเครดิตดี เงินเดือนดุๆหน่อย เงินเดือนสักแสนหนึ่ง <laughs> นะครับ ซื้อเข้าบริษัทก็ได้นะ เราเป็นบริษัทเหมือนกัน